بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็ขอชุกรกับพระองค์นะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มีวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับในการที่เราจะดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้นนะครับเราก็จะต้อง มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับในการที่จะ ดำเนินชีวิตนะครับ ที่เราจะขาดไม่ได้นั่นก็คือการตออัตการที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเท่าที่เรามีความสามารถนะครับในทุกๆเวลาในทุกๆโอกาสนั่นเองนะครับแล้วก็จะต้อง คำนึงถึง ข้อใช้และก็ข้อห้ามต่างๆที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องครับในอัลกุรอานอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเราในซูเราะตุนนิสานะครับอายะห์ที่29นะครับ เกี่ยวกับการที่เราจะแสวงหาทรัพย์สินต่างๆนั้นก็ขอให้มันได้มาโดยสุจริตนะครับด้วยความชอบธรรมนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลาตะกุลูอัมวาละกุมบัยนะกุมบิลบาติล อิลลาอันตะกูนะติจาเราะตันอันตะรอดิมินกุม วะลาตักตุลูอันฟุสกุมอินนัลลอฮะกานะบิกุมรอฮีมา นะครับ อายะนี้อัลลอฮฺตะอาลาบอกนะครับว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพูดถึงคนที่มีอีมานนะที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจงอย่ากินทรัพย์สินของพวกเจ้าในระหว่างพวกเจ้าโดยมิชอบ นะครับ ก็คือหมายถึงว่า ทรัพย์สินที่เราได้หามาได้เนี่ยนะเขาขอให้มันได้มาในทางที่ถูกต้องในทางที่ชอบนะไม่ใช่เป็นการเบียดบังหรือเป็นการยักยอกนะของ ใครเข้ามานะครับโดยที่ไม่ได้รับการยินยอมต่างๆทุกอย่างนะครับ คือได้มาอย่างถูกต้องอย่างบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ อัลลอฮ์บอกนอกจากมันจะเป็นการค้าขายที่เกิดจากความพอใจในหมู่พวกเจ้านะ ถ้าเป็นเรื่องการค้าขายที่เกิดจากความพอใจก็คือเป็นเรื่องการค้าที่มีการตกลงราคากันต่อรองราคากันนะจะถูกหรือจะแพงเนี่ยอันนี้ก็อยู่ขึ้นอยู่กับ ข้อตกลงแล้วก็ความพอใจของคู่ค้าของเรานั่นเองนะบางทีบางครั้งเนี่ยนะครับอาการความจริงในเรื่องการค้าขายเนี่ยมันก็มีรายละเอียดเยอะนะ ทั้งในตัวสินค้าด้วยสาระสำคัญต่างๆในตัวสินค้าในราคาต่างๆนะ ผู้ขายนี่ก็จะต้องเปิดเผยทุกอย่างนะครับไม่ได้ปิดบังนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งในสมัยรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมีพ่อค้าเนี่ยมีขายสินค้าไม่แน่ใจว่าจะเป็นแป้งหรือจะเป็นอะไรนะครับเอาที่ดีนะไว้ข้างบนเอาที่ไม่ดีนะไว้ข้างล่าง นะอันเนี้ยเป็นลูกเล่นเป็น การเอาเปรียบผู้ซื้อนะ ทุกวันนี้ก็ยังมีให้เห็นนะครับบางทีเราไปซื้อของตามร้านที่ขายของ ยกตัวอย่างเช่นผลไม้เนี่ยบางทีเอามันปนกันหมดนะครับเอาดีๆเนี่ยไว้ข้างบนโชว์ไว้ข้างหน้านะครับไอ้ที่ไม่ดีนี่อยู่ข้างหลังนะเวลาจะซื้อเนี่ยก็เลือกไม่ได้ด้วยเขาก็หยิบเอาที่ไม่ดีให้มา อันนี้จะเห็นนะครับเป็นลักษณะของการเอารัดเอาเปรียบกันการคดโกงกันนะซึ่งไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎไม่ชอบด้วย คำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าให้เรานั้นเกิดจากความพอใจในการ เป็นการค้าที่เกิดจากความพอใจในหมู่พวกเจ้านะเพราะสินค้าต้องชัดเจนนะดีก็คือดีไม่ดีก็ไม่ดีก็ขายอีกราคาหนึ่งนะครับถ้าคนซื้อเขาพอใจก็ตกลงว่าโอเคอันนั้นก็ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเป็นการ คดโกงกันเป็นการปิดบังอำพรางกันนะอันเนี้ยสิ่งที่ได้ไปเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นของฮารอมนะ บริโภคเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นเลือดเป็นเนื้อนะ เนื้อที่ถูก ที่งอกเงยขึ้นมาจากของฮารอมเนี่ยท่านรอซูลบอกว่าไฟนรกเนี่ยเหมาะกับมันนั่นเองนะครับในอายะนี้อัลลอฮ์บอกว่าจงอย่ากินทรัพย์ของพวกเจ้านั้นระหว่างพวกเจ้าโดยมิชอบนอกจากมันจะเป็นการค้าขายที่เกิดจากความพอใจในหมู่พวกเจ้านะครับและจงอย่าฆ่าตัวของพวกเจ้าเองนะตัวนี้ก็คือหมายถึงการฆ่าฟันกันนั่นแหละครับการ ช่วงชิงแย่งชิงกันอะไรกันแล้วก็ปล้นฆ่ากันอะไรต่างๆพวกนี้นะ อัลลอฮ์บอกอย่าฆ่าตัวของพวกเจ้าเองเพราะการฆ่าคนอื่นก็เหมือนกับฆ่าตัวเองเราไปฆ่าเขาเขาก็มาฆ่าเราลักษณะแบบนั้นแหละครับนะอัลลอฮ์บอกแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเมตตาต่อพวกเจ้าเสมอ อัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่าวะมายะอันซาลิกะอุด วะมายะอันซาลิกะอุดวะนะวะซุลมาฟะซาฟะนุสลีฮินารอวะกานะซาลิกะอะลัลลอฮิยะซีรอนะครับ ผู้ใดกระทำเช่นนั้นคือกระทำอย่างที่ว่าเนี่ย คือ กินทรัพย์กันโดยไม่ชอบ นะ หรือมีการฆ่าแกงกันอะไรกันต่างๆพวกนี้โดยที่ไม่ได้ถูกต้องอยู่ในทำนองคลองธรรมเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ผู้ใดกระทำเช่นนั้นเนี่ยโดยเจตนาและละเมิดและก็ข่มเหงต้องมีเจตนาด้วยนะเจตนาละเมิดและก็ข่มเหงก็คือหมายถึงว่าถ้ามันเกิดจากการพลาดพลั้งการที่ไม่ได้เจตนา นะตัวนี้นะก็ไม่อยู่ในเงื่อนไขนี้นะครับอัลลอฮ์บอกเราจะให้เขาเข้าในไฟนรกและนั่นเป็นสิ่งที่ง่ายดายแก่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันข้างหน้าเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจะคิดบัญชี นะคนที่ประพฤติอย่างนี้ที่กระทำแบบนี้นะตัวอย่างมีเห็นเยอะแยะไปนะครับ เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะครับช่วงวันอีดเราก็เคยได้ยินข่าวนะครับพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องพิพาทกันบาดหมางกันเรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกนะครับ ก็ถึงขนาดฆ่าแกงกันเลย นี่เราก็มีให้เห็นแล้วอันเนี้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับอันนี้ก็จะต้องไปชดใช้กันในวันอาคิเราะห์นั่นเองชีวิตก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิตนะครับอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงยุติธรรมนะครับ อัลลอฮฺบอกนะครับว่า อินตัจตนิบูกบาอิรมาตุนเฮานะอันฮุนุกัฟฟิรอันกุมไซยาติกุมวะนุดคิลกุมมุดคลันกะรีมา หากพวกเจ้าเนี่ยปลีกตัวออกจากบาปใหญ่ๆ นะ ของสิ่งที่พวกเจ้าถูกห้ามให้ละเว้นมันแล้วเนี่ยเราก็จะลบล้างบรรดาความผิดเล็กๆน้อยๆของพวกเจ้าออกจากพวกเจ้าและเราจะให้พวกเจ้านั้นเข้าอยู่ในสถานที่อันมีเกียรตินี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาไว้นะครับว่าถ้าพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ย ปลีกตัวออกจากบาปใหญ่คือหลีกเลี่ยงการทำบาปใหญ่นะบาปใหญ่นั้นคืออะไรนะครับก็คือยกตัวอย่างเช่นการทำชิริกการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ เราไป ห้อย ซีมาแขวนตะกรุดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับหรือไปให้ เคารพบูชาสิ่งอะไรที่เรามองว่าเป็นสิ่งที่จะให้คุณให้โทษกับเราช่วยเราได้นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนั่นแหละคือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับการฆ่าคนการใช้เซฮ์ใช้วิชาไสยศาสตร์เนี่ยทุกวันนี้ยังมีไหมก็ยังมีอยู่นะครับคนที่ยังลุ่มหลงยึดติดกับสิ่งต่างเหล่านี้ก็ยังมีนะใช้วิชาเซฮ์นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกห้ามเอาไว้แล้วนะครับการกินทรัพย์ของเด็กกำพร้า เช่นเดียวกัน อันนี้ก็มีให้เห็นเยอะเหมือนกันนะครับบางทีเนี่ยเด็กกำพร้าที่เป็นหลานเรานะ ญาติพี่น้องเราเสียชีวิตไปทิ้งลูกไว้เป็นกำพร้านะครับเราก็ต้องดูแลแต่เผอิญเด็กกำพร้าเนี่ยเขาก็มีทรัพย์สินมีมรดกอยู่นะมีที่ดินอยู่ที่ ฝากพี่ฝากน้องกันไว้ยังไม่ได้รับโอนกลับเข้ามาเนี่ย ก็ คนที่นั่นคนที่ฝากรับฝากเขาก็ถือโอกาสเบียดบังยักยอกออกไปเลย นะครับ ไม่ยอมที่จะคืนสิทธิ์ให้กับเด็กกำพร้าเข้าไปนะการกินดอกเบี้ยเนี่ย อันนี้เยอะเลยดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้มัน มีวิธีการหลายอย่างนะครับที่พยายามที่จะ เลี่ยงนะครับคือต้องการที่ จะ รับตัวนี้เข้าไปถามว่าบางทีเรา เงินดอกเบี้ยเนี่ยนะครับถ้าสัก 200-300 400-500 บาทเนี่ยพอจะตัดใจได้นะครับสำหรับบางคนนะครับบางคน แต่ถ้าเงินดอกเบี้ยเนี่ยประมาณสัก 40,000 50,000 หรือ 400,000 500,000 เนี่ยถามว่าจะตัดใจได้ไหม นะ บางคนก็ตัดใจไม่ได้นะครับก็ มั่วนิ่มไปเลยนะครับทำเป็นมือไม่ชี้ไปต่างพวกนี้นะแล้วก็ตีความไปเรื่อยเปื่อยนะบอกอ๋ออันนี้ไม่ใช่เรื่องดอกเบี้ยเป็นเงินปันผลบ้างอะไรบ้างอันนี้เขาเรียกเอาข้างเข้าถูเนี่ยรู้ทั้งรู้อยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าเอาข้างเข้าถูเพื่ออะไรเพื่อที่จะบริโภคเอาดอกเบี้ยนั้นมาบริโภคมาใช้มาจ่าย นะอันนี้ก็ถือเป็นบาปใหญ่การหลบหนีข้าศึกในวันประจันบานเวลาทำสงครามกันเนี่ยถึงขั้นต้องตะลุมบอนกันเนี่ยนะหลบหนีกลัวนะครับกลัวตายนั่นเองนะครับการใส่ร้ายหญิงบริสุทธิ์นะ คนที่เป็นมุมินผู้หญิงที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องแต่ถูกใส่ร้ายใส่ค่ายต่างๆการเนรคุณต่อบิดามารดาการพูดเท็จแล้วก็การเป็นพยานเท็จอันนี้การด่าว่าบิดามารดาของตนเองคือไปด่าว่าบิดามารดาของคนอื่นก็เป็นเหตุให้บิดามารดาของตนเองถูกด่าว่าเช่นเดียวกันอันนี้ก็ถูกห้ามไว้ต่างๆเหล่านี้แหละเป็นตัวอย่างหนึ่งมันอัลเลาะห์บอกว่าถ้าพวกเจ้าปลีกตัวออกจากบาปใหญ่ๆ นะครับแล้วเนี่ยเราก็จะลบล้างความผิดเล็กๆน้อยๆออกจากพวกเจ้าถ้าเราออกห่างจากบาปใหญ่นี้พระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะลบล้างให้นะครับ การที่เรา มามัสยิดนะ เดินมาหรือขับรถมาอะไรก็ดีเนี่ยพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะลบล้างให้ความผิดนะกลับก็จะเพิ่มพูนความดีให้เราอาบน้ำละหมาดเนี่ยครับอาบอย่างถูกต้องตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บาปความผิดที่เกิดจากมือก็จะต้องถูกลบล้างไปที่เกิดจากตาที่เกิดจากหูก็จะถูกลบล้างไปที่เกิดจากเท้าก็จะถูกลบล้างไป นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสัญญาไว้แล้วนะครับถ้าเราออกห่างจากบาปใหญ่ นะ แล้วทำอย่างไรถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็มีอย่างเดียวก็คือต้องเตาบะห์ ต้องสารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่กลับไปกระทำอีกนะในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่นั่นเอง นะอันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราให้ชัดเจนนะครับอัลลอฮฺบอกว่านะครับ ถ้าพวกเจ้าปลีกตัวออกจากบาปใหญ่ๆแล้วของสิ่งที่พวกเจ้าถูกห้ามไม่ละเว้นมันแล้วเนี่ยเราก็จะลบล้างบรรดาความผิดเล็กๆน้อยๆออกจากพวกเจ้านะและท้ายสุดเนี่ยเราจะให้พวกเจ้านั้นเข้าอยู่ในสถานที่อันมีเกียรติก็คือสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอันนี้เป็นคำมั่นสัญญาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาเราไว้ในอัลกุรอานดังนั้น มีข้อสัญญาหลายอย่างในอัลกุรอานเนี่ยที่พระองค์ได้สัญญาไว้ให้กับเรานะครับให้เราได้เข้าไปศึกษาได้ไปดูนะครับในประเด็นวันนี้ก็คือให้เรานั้น ออกห่างหลีกห่างจากการกินทรัพย์สินกันโดยไม่ชอบ นะครับโดยไม่ถูกต้องนั่นเองนะถ้าจะเป็นการได้มาซึ่งทรัพย์สินก็ให้เกิดจากเป็นความพอใจของทั้งสองฝ่าย เกิดจากการค้าเราก็บอกอันนี้เราขายสินค้าตรงนี้ ในราคาเท่านี้นะทั้งทุนทั้งกำไรเนี่ย คุณภาพของสินค้าเป็นอย่างนี้ท่านพอใจจะซื้อไหมถ้าพอใจจะซื้อนะก็ซื้อไปหรือจะต่อรองราคาก็ต่อรองมานะถ้าตกลงกันในราคาที่ตกลงกันก็โอเค บางทีซื้อขายที่ดินกันเนี่ยนะครับก็จะมีอย่างเงี้ยก็ต้องมีการตกลงต่อรองกัน แต่บางทีก็มีการ ปิดบังกันเหมือนกันนะบางทีที่ดินไม่มีทางออกก็บอกเป็นที่มีทางออกจริงๆแล้วที่มันมีทางเข้าออกใช่แต่มันไม่ใช่ทางของเจ้าของที่ดินเขาเป็นทางของคนอื่นเขา นะถ้าเราไม่ตรวจสอบให้ดีนะอาจจะผิดพลาดได้นะอันเนี้ยต้องระมัดระวังมากสำคัญบางทีบางครั้งเนี่ย คนขายก็ไม่บอกความจริงทั้งหมดนะไม่บอกทั้งหมด มันก็เลยทำให้คนซื้อเนี่ยเข้าใจผิดสำคัญผิดไปนะอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างนะการกินทรัพย์สินกันเนี่ยขอให้ทำให้ถูกต้องโดยชอบนะโดยถูกต้องนั่นเองนะโดยชอบธรรมนะหรือเป็นความพอใจที่เกิดจากการค้าขายกันนะไม่เอารัดเอาเปรียบกันไม่ปิดบังความจริงกันนะครับของดีก็บอกว่าดีของไม่ดีก็บอกไม่ดีนะ ซื้อรถอย่างเงี้ยรถยนต์เนี่ยก็มีบ่อยๆนะบางทีย้อมแมวมานะตอกเลขกับคัสซีมาบ้างอะไรบ้างต่างๆพวกนี้นะซื้อมาแล้วโอนไม่ได้นะหรือบางทีทำสีมาเนี่ยครับทำแบบลวกๆนะตัวภายนอกให้ดีเท่านั้นเองแต่ข้างในเนี่ยมันไม่ใช่นะ อันนี้มันมีหลายอย่างที่เราจะต้อง บอกต้องคุยกันตรงๆนะครับการซื้อการขายกันเนี่ยนะสำคัญที่สุดเลยหรือการทำอาหารขายให้คนซื้อก็เหมือนกันนะครับก็ต้องทำอย่างดีนะครับ ทำอย่างว่าถ้าเราเป็นคนซื้อเนี่ยเราได้รับไปแล้วเราก็พอใจอย่างนั้นแหละครับอันนี้คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาอนุมัติคือเป็นการค้าขายที่เกิดจากความพอใจในหมู่พวกเจ้านะแล้วก็อย่าฆ่าชีวิตซึ่งกันและกันนะครับนะอัลเลาะห์นั้นเป็นผู้ทรงเมตตานะครับแล้วอัลเลาะห์บอกใครก็ตามที่กระทำอย่างนั้นโดยละเมิดโดยข่มเหงโดยอาธรรมแล้วเนี่ยนะครับอัลเลาะห์จะให้เข้าไปอยู่ในไฟนรกนะครับถ้าไม่เตาบะห์ไม่กลับเนื้อกลับตัวนะครับแล้วก็ให้ปลีกตัวออกจากบาปใหญ่ๆต่างๆนะอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะอภัยเราจะลบล้างความผิดเล็กน้อยให้นะครับแล้วก็จะให้เรานั้นเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ขอให้เรานั้นได้ระมัดระวังนะครับในการดำเนินชีวิตทุกอย่างนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้นะครับว่าสภาพของคนที่เป็นผู้ศรัทธาที่เป็นมุมินในยุคสุดท้ายเนี่ยเหมือนคนที่ถือถ่านไฟเอาไว้ในมือเนี่ยนะครับถ่านไฟตัวนี้ครับจะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้นะครับ แต่ถือว่ามันก็จะเจ็บปวดรวดร้าวอยู่อย่างนั้นนะครับก็ต้องยืนหยัดในความถูกต้องนั่นเองนะครับยืนหยัดในความยุติธรรมยืนหยัดในความถูกต้องนะครับไม่คดโกงกันไม่เอารัดเอาเปรียบกันบางทีเราอาจจะได้น้อยแต่อัลฮัมดุลิลละห์ถ้ามันเป็นสิ่งที่ได้มาด้วยของเป็นสิ่งที่ฮาลาลอย่างถูกต้องอัลฮัมดุลิลละห์มันก็จะมีความจำเริญมีบารักะห์นะครับแต่ทรัพย์สินบางอย่างที่มันอาจจะได้มามากแต่มันไม่มีบารักะห์ไม่มีความจำเริญนะครับแล้วก็เป็นฮารอม เอามากินเข้าไปลูกเมียเรากินเข้าไปเนื้อทุกส่วนที่เลือดทุกส่วนเนื้อทุกส่วนที่มันงอกเงยมาจากของฮารอมเนี่ยรอซูลบอกว่าไฟนรกนั่นแหละเหมาะสำหรับมันนั่นเองครับก็ฝากพี่น้องไว้ตัวนี้ครับอะกูลุกอซาฟัสตัฆฟิรุลซีมลีวะละกุมวิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์